กันทรกสูตร บุคคลสี่จำพวก จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์
หลวงพ่อเจ้าขา บัดนี้ หนูพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรแรกในเล่มนี้ ให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพร โยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเราได้เดินทางเข้าสู่ มัชฌิมปัณณาสก์หรือ 50 พระสูตรตอนกลางของมัชฌิมนิกายแล้ว พระสูตรแรกในวรรคนี้มีชื่อว่า กันทรกสูตรคำว่า กันทรกะ หรือ กันทรกะ เป็นชื่อของปริพาชก หรือนักบวชนอกศาสนา ผู้เป็นคู่สนทนาหลักกับพระผู้มีพระภาคเจ้าในพระสูตรนี้ ดังนั้น กันทรกสูตรจึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วย พระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงแก่กันทรกปริพาชก หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การที่พระพุทธองค์ทรงจำแนกบุคคลสี่จำพวกในโลกนี้ ตามลักษณะของการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เป็นการจำแนกบุคคลตามระดับของการบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหมคะ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นกันทรกะปริพาชก และสหายของเขาผู้เป็นนักบวชชีเปลือย นามว่าหัตถกะ บุตรของเจ้าช้างกำลังสนทนากับหมู่ปริพาชกอยู่ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปถึง กันทรกะปริพาชก ได้กราบทูลถามว่า พระองค์ทรงบัญญัติเวทนาหรือความรู้สึกไว้กี่อย่าง พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสตอบว่า เวทนามี3อย่างบ้าง2อย่างบ้าง5อย่างบ้าง ไปจนถึง108อย่างก็มี แล้วแต่ว่าจะจำแนกโดยปริยายใด จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงจำแนกบุคคลสี่จำพวกที่มีอยู่ในโลกนี้ให้ฟัง
บุคคลสี่จำพวกนั้น มีลักษณะอย่างไรบ้างคะหลวงพ่อ
พระองค์ได้ทรงจำแนกไว้อย่างชัดเจนเลยโยม บุคคลจำพวกที่หนึ่ง ผู้ที่ขนขวายในการเบียดเบียนตนเอง คือบุคคลที่ปฏิบัติ อัตตกิลมถานุโยคคือการทรมานตนในรูปแบบต่างๆ เช่นเป็นชีเปลือย อดอาหาร นอนบนหนาม พวกเขาเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ เปรียบเหมือนผู้ที่พยายามดับไฟด้วยการราดน้ำมัน ยิ่งราดน้ำมันเข้าไป ไฟแห่งทุกข์ก็ยิ่งลุกโชนขึ้น หรือเปรียบเหมือนผู้ที่คิดว่าการทำร้ายตัวเองคือการชดใช้กรรม ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุคือกิเลส หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ นักเรียนที่อดนอนอ่านหนังสือ แม้จะดูเหมือนขยัน แต่ร่างกายที่อ่อนเพลียก็ย่อมไม่สามารถจดจำหรือทำความเข้าใจบทเรียนได้อย่างเต็มที่ บุคคลจำพวกที่สองผู้ที่ขนขวายในการเบียดเบียนผู้อื่น คือบุคคลผู้ประกอบอาชีพที่เบียดเบียนสัตว์อื่น เช่นคนฆ่าแกะ คนฆ่าสุกร พรานนก พรานเนื้อ คนฆ่าโค เพชฌฆาต หรือคนคุมเรือนจำ พวกเขาเหล่านี้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น บุคคลจำพวกที่สามผู้ที่ขนขวายในการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น คือบุคคลที่เป็นพระราชา หรือพระมหาศาลที่ประกอบมหายันคือการบูชายัญครั้งใหญ่ มีการฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากเพื่อบวงสรวงเทพเจ้า การกระทำเช่นนี้ทำให้ตนเองต้องเหนื่อยยากลำบากในการเตรียมงาน คือเบียดเบียนตน และยังเป็นการพรากชีวิตสัตว์จำนวนมาก คือเบียดเบียนผู้อื่น
แล้วบุคคลประเภทสุดท้ายล่ะคะ ซึ่งน่าจะเป็นประเภทที่ดีที่สุด
ถูกต้องเลยโยม บุคคลจำพวกที่สี่ผู้ที่ไม่ขนขวายในการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ดับเย็นแล้วในปัจจุบัน เป็นผู้เสวยสุข ปราศจากความหิว และมีตนประเสริฐดุจพรหมอยู่ บุคคลประเภทนี้คือใคร ก็คือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงแสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์และสาวกของพระองค์ ผู้ได้ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธา ออกบวชแล้วปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญาตามลำดับขั้นที่เราได้เคยสนทนากันมาแล้ว ตั้งแต่การละนิวรณ์ไปจนถึงการบรรลุฌานสี่และทำอาสวะให้สิ้นไป นี่คือบุคคลผู้ประเสริฐที่สุดที่ไม่เบียดเบียนใครเลย และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความสงบเย็นอย่างแท้จริง
เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจบแล้ว เรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไปคะ
เมื่อจบพระธรรมเทศนา กันทรกัปปริพาชก และหัตถกะ บุตรของเจ้าช้าง ต่างก็บังเกิดความเลื่อมใสอย่างท่วมท้น และได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต กันทรกสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่สอนให้เราเห็นว่า การปฏิบัติที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การทรมานตนเอง หรือการเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อความสุขของตน แต่อยู่ที่การไม่เบียดเบียน และการชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ ตามหนทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะ ตลอดการสนทนาในกันทรกสูตรนี้ หนูได้รับความเข้าใจในประเภทของบุคคล และหนทางที่ไม่เบียดเบียนอย่างหาที่สุดมิได้เจ้าค่ะ